สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ทักทายกันเนาะค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ ก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ ส่วนตีมื้อนี้ก็อยู่คนเดียวค่ะ พ่อใหญ่ไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ ไปคุยกับหมอจ้ะ ส่วนเด็กน้อยก็ไปโรงเรียนเนาะค่ะ พ่อใหญ่หมอ เมื่อเช้านี้ค่ะ มีหมอศูนย์มะเร็งเนาะค่ะ โทรหาถามอาการเนาะ ว่าหลังจากที่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ถุงนะคะ ถุงที่ใส่หน้าท้องนะคะ มาใหม่เนาะ เพิ่นติดตามข่าว ติดตามถามข่าวเนาะค่ะ ว่าหลังจากที่ใส่ไปแล้วนะคะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ รู้สึกจั่งเจ็บจั่งหยังอยู่บ่ พ่อใหญ่บอกว่าดีกว่าเก่าหลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตีจะให้เบิ่งเนาะ อันนี้เราได้มาใหม่จ้ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นถุงธรรมดาเนาะ เดี๋ยวตีจะให้เบิ่งนะคะ มีหลายแบบเนาะ แต่ว่าถุงแบบนี้นะคะ มันสิเฮ็ดให้มันบ่ไปอันนี้ติดกับผิวเกินไปนะคะ เรามีสามแบบเนาะ อันนี้เป็นถุงแบบเก่านะคะ แบบเก่ามันจะเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ เราก็จะต้องมาตัดรูเองเนาะค่ะ แล้วก็มันสังเกตว่าจะเป็นกาวแบบนี้ติดไปกับผิวสิค่ะ มันเวลาเฮาย่างสิเนาะ ถุงมันก็จะหนักแม่นบ่คะ มันจะดึง ดึง ดึงผิวเราสิ บัดทีนี้ช่วงตรงปากแผลน่ะ มันเป็นผิว มันจะเป็นผิวที่แบบว่าค่อนข้างจะบ่อันนี้เนาะ มันก็จะไปเสียดสีนะคะ ก็ไปดึง ทีนี้มันก็เป็นแผลนะคะเนาะ นั่นแหละ แต่อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เนาะ เวลาเราไปหาหมอไปหยังสิก็สิได้เตรียมไป อันนี้ขออนุญาตมาเอามาแชร์ให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็อันที่สองเนาะ อันที่สองก็ได้มาเป็นแบบนี้มา แต่แบบนี้มันจะมีฐานรองนะคะ ฐานรองที่เป็นเหมือนที่ตีบอกว่ามันเหมือนกรวยเนาะ แล้วก็เอานี่แปะเข้าไปอีกรอบนึง ใส่ตัวนั้นเข้าไปแล้ว แล้วก็แปะอันนี้ไปอีกรอบนึงนะคะเนาะ อาจจะบ่ดูบ่อันปานใดเด้อค่ะ แต่ก็อยากให้พี่น้องแบบได้เห็นไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าจั่งใดนะคะ อันนี้แบบใหม่ล่าสุดเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ คล้ายๆกับอันนี้แหละค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะติดไปเลยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นถุงติดไปเลยเนาะ ส่วนอันก่อนหน้านี้เนาะค่ะ หมอเพิ่นมีแบบเพิ่นมีแค่สองตัวเนาะค่ะ เป็นตัวฐานแบบนี้นะคะ ติดปุ๊บ ติดเข้าไปในผิวเฮานะคะ ติดจั่งซี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ครอบข้างหน้าอีกรอบหนึ่งสิค่ะ คือเพิ่นจะแยก เวลาเฮาถอด เฮาก็ถอดเอาถุงนี้ไปทิ้ง ถุงนี้ ไอ้ตัวตรงนี้ก็ยังติดอยู่กับผิวนะคะเนาะ เฮาก็แค่ทำความสะอาดบริเวณตรงปากแผลนะคะ แค่นั้นคือแบบว่าง่ายแฮง คือบ่ต้องไปเปลี่ยนบ่อยๆเนาะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงขอบเนี่ยมันก็จะบ่ได้ไปกับ ไปอันปานใดนะคะ บ่ได้ไปดึงผิวปานใดเนาะนะคะ แล้วตัวนี้หมอเพิ่นสั่งให้เมื่อวานเนาะ ก็ได้มาแล้วค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะแนมบ่ค่อยเห็นข้างในปานใดค่ะ เพราะว่าถุงมันบ่ค่อย บ่ค่อยใสนะคะ ตีกะเวลาทำความสะอาดให้ลาวก็สิ เวลาติดเข้าไปมันสิค่อนข้างจะแนมยากเนาะนะคะ รางวัลได้มาเนาะ แล้วก็สิเป็นสายนะคะ สายพยุงเนาะ บ่ให้มันรั้งนะคะ นั่นแหละ กะของทั้งหมดนี่ที่สั่งมานี่ค่ะ จ่ายตังค์เนาะค่ะ จ่ายตังค์แล้วครบ อันนี้รอบนี้เฮาจ่ายเองเนาะ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงนะ เพราะว่าไอ้มันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะ เพราะเพิ่นจะรักษาปีต่อปีเนาะ สมมุติว่าปีหนึ่งนะคะ เฮาจ่ายไป 3,600 เนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตีคร่าวๆเป็นเงินกลมๆ ไปนะคะเนาะ จ่ายหมอนะคะ จ่ายหมอ จ่ายค่ารักษาทุกอย่างแล้วค่ะ 3,600 แล้ว หลังจากนั้นเฮาสิได้เป็นใบ เป็นการรักษาฟรีของที่เอามาเกี่ยวกับดูแลเฮานี่ก็ฟรีทุกอย่างทุกขั้นตอนเนาะ บ่ว่าสิเป็นรถ อันนี้คือสวัสดิการของเพิ่นเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นรถ เป็นการขับรถไปหาหมอ หรือนั่งแท็กซี่ ทุกอย่างก็สิฟรีเนาะค่ะเนาะ หลังจากเฮาจ่ายครบ 3,600 เนาะค่ะ ตีคิดว่าประมาณตัวเลขประมาณนี้แหละ ตีบ่ได้มั่นใจเนาะ อันนี้เป็นเหมือนผ้าสำหรับเวลาเฮาอยากไปว่ายน้ำว่ายหยังจั่งซี้ค่ะเนาะ เฮาก็สิใส่ปกปิดไว้ อันนี้เป็นไซส์ XL นะคะ นี่แหละเนาะ แล้วก็ซื้อนี่ค่ะ อันนี้สายนี่เนาะค่ะ ที่เป็นสายพยุงเนาะ อันนี้เพิ่นจะจัดให้เป็นเซตเลยค่ะ ของทั้งหมดก็สิ อ๋อ อันนี้เป็นใบสั่งนะจ๊ะ แล้วก็สั่งมาหลายถุงเนาะ เพื่อให้ใส่ไปโดนเติบค่ะ ประมาณอีกหลายเดือนอยู่ค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เนาะค่ะ ก็ให้คีโมนะคะ คีโมถึงเดือนเมษาบ่ค่ะ ได้ ถึงเดือนเมษาเนาะค่ะเนาะ มีนา เมษา เออ แม่น ก็สิใส่ ให้คีโมเนี่ยค่ะ ถึงเดือนเมษาเนาะ เพราะเราจะต้องให้คีโมทุกๆ 2 อาทิตย์เนาะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพักฟื้น ให้คีโมครบโดสแล้วก็พักฟื้น บัดนี้พักฟื้นแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็สิได้ฟื้นฟูร่างกายเนาะ เหมือนกับพร้อมที่จะผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการผ่าตัดเอาไส้กลับไปเนาะนะคะ แล้วก็ต้องดูแลเจ้าของไปอีกระยะหนึ่งเพื่อที่จะให้ไส้มันเข้าท่งเข้าที่นะคะ ติดกันสนิทเนาะ ก็ต้องไปส่องกล้องไปหยังอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยสิได้กลับไปเฮ็ดงานนะคะ เริ่มต้นเฮ็ดงานเพราะตอนอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะ
ค่ะ ก็จะ
มื้อนี้ก็สิมา อันนี้เป็นเอกสารเนาะ ที่ตีต้องเก็บ ใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จทุกอย่างที่ตีซื้อมาเกี่ยวกับการเฮ็ดคลิปนะคะเนาะ เฮ็ดคลิป เฮ็ดวิดีโอ เพื่อที่จะ เฮาจะมีใบตัวนี้เอาไปยามเฮาเสียภาษีนะคะ เสียภาษีมุ้งต่างๆ เนาะ เฮาต้องมีใบตัวนี้ ใบเสร็จต่างๆ ที่ตีซื้อมาเกี่ยวกับการเฮ็ดยูทูบ บ่ว่าสิเป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ต สมมุติว่าตีไปซื้ออาหาร เฮ็ดกับข้าวมาเพื่อจะเฮ็ดคลิปกับข้าวอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ตีก็ต้องซื้อมาแล้วก็แยกบิลไว้ แล้วก็เฮาก็จะมาลงไว้ หลังจากนั้นเฮาก็จะไปเข้าในโปรแกรมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงเป็นข้อมูลไว้นะคะเนาะ ตีก็อธิบายบ่ถูกเนาะ คือเป็นหยังตีคือต้องเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าตี เขาเรียกนะ ตีเฮ็ดในนามบริษัทเนาะค่ะเนาะ หมายถึงว่าตีเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ บริษัทก็คือแบบว่าเพื่อที่จะว่าเฮาสามารถเอาไปเสียภาษีให้รัฐบาลเพิ่นได้ ก็คือจั่งเฮาขายเห็ดจั่งซี้นะคะเนาะ อันตอนแรกนะคะ บ่ได้คิดว่าตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะขายเห็ดนะคะ ตีจดบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะมาเสียภาษีให้เฟซบุ๊กกับยูทูบนะคะเนาะ ตอนนั้นมีรายได้จากยูทูบทางเดียว บ่ทันได้มีเฟซบุ๊กนะคะ เพราะว่าตีตั้งใจไว้ว่า คือแบบเป็นความรู้สึกของเจ้าของนะคะ ตีตั้งใจไว้ว่า ตีอยากเฮ็ดทุกอย่างให้มันถูกต้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตีใช้ทรัพยากรของเพิ่นเนาะ บ่ว่าสิการเก็บเห็ดขายหรือว่าหยังก็ซ่างเนาะ ถ่ายคลิปหยังจั่งซี้ ตีก็เลยมีความตั้งใจอยากจะเอาเงินตรงที่รายได้จากยูทูบนะคะ จากยอดวิวที่พี่น้องเบิ่งเฮานี่แหละ เอามาหักเสียภาษี หนึ่งก็เป็นผลดีกับเฮานำ มันสิ เผื่อมื้อหนึ่งเพิ่นตรวจสอบจั่งซี้นะคะ มันก็สิบ่ได้มีต้องมาย้อนหลังย้อนหยังอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็คือจั่งฮู้นะคะว่ากฎหมายอยู่นี่เพิ่นก็จะตั้งไว้ว่าปีหนึ่งเฮามีรายได้เท่าใดเท่าใดเท่าใดจั่งซี้ค่ะ ต้องเสียภาษีเนาะ อันนี้คือเมืองไทยเฮาคือกันค่ะเนาะ ตีก็เลยคิดว่าปีหนึ่งนะคะ ถ้าแม่นตีเฮ็ดเงินได้มากกว่า 50,000 ตอนนี้มัน 55,000 แล้วเท่าใดนี่ล่ะ ตีก็จำบ่ได้เนาะ เฮาต้องเสียภาษีจั่งซี้นะคะ แล้วพอตีตั้งบริษัทมาปุ๊บ ตีก็สิได้เสียภาษีให้รัฐบาลเพิ่นเนาะ แล้วการที่เฮามีใบเสียภาษีนะคะ ต่างๆ นี่นะ เฮาก็สามารถเอาไปต่อยอดได้อย่างอื่น บ่ว่าสิเป็นการค้าขายนะคะ มันก็มีผลดี แล้วก็สำหรับตีนะคะ ตีคิดว่ามันเป็นผลดีแหละ เพราะว่า บ่ต้องคิดถึงระยะไกลว่าเราจะได้เงินเกษียณบ่ บ่ต้องคิดถึงขนาดนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าตีก็ตั้งเป้าหมายกับเจ้าของแล้วว่าอาจจะบ่ได้อยู่ถึงขนาดที่ต้องมากินเงินเกษียณของเพิ่นเนาะ แต่ด้วยความที่เราตั้งใจอยากเฮ็ดทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายของเพิ่นเนาะ ตีก็เลยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเสียภาษีให้รัฐบาลเพิ่นเนาะ เมื่อก่อนเป็นหยังคือบ่ได้เสีย เพราะว่าเมื่อก่อนตีใช้เป็นบัญชีไทยเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เสีย ตอนโยกย้ายบัญชีมาเป็นบัญชีอยู่นี่แล้ว ก็เลยตั้งใจมาเสียภาษีให้เพิ่นโดยตรงนะคะเนาะ นั่นล่ะค่ะ แล้วมาจวบเหมาะกับปีที่แล้วนะคะ ที่ตีได้ขายเห็ดเนาะ ก็ย้อนว่าตีมีใบนะคะ ใบจดเสียภาษีนี่แหละค่ะ ก็เลยได้ขายเห็ดจำนวนหลายเนาะ จำนวนแบบบ่จำกัดจั่งซี้ค่ะ นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างระบบเดี๋ยวนี้เพิ่นจะเหมือนบ่ค่อยได้ใช้เงินสดแล้วในการซื้อขายเนาะค่ะเนาะ มันจะใช้เป็นการใช้เงินผ่านธนาคาร เป็นการโอน เป็นหยังซี้ คือทุกอย่างมันต้องเข้าระบบเราอยู่แล้วเนาะค่ะ มันบ่แม่นสมัยแต่กี้นะ เราสามารถใช้เงินสดได้เนาะค่ะ แล้วก็เราบ่ต้องมาเสียภาษีก็ได้จั่งซี้นะ หมายถึงว่าเราใช้เงินดำจั่งซี้ ยกตัวอย่างเนาะ แต่ตอนนี้เราเงินเข้าเราเท่าใด เพิ่นก็สิรู้ที่ไปที่มาของเงินเราว่าเงินก้อนนี้มันมาจากไส จากไสจั่งซี้ นั่นล่ะ ตีก็เลยเป็นความสบายใจของเจ้าของก็เลยเฮ็ดซะนะคะ ขายเห็ดคือกัน ขายเห็ด พอตีเว้าถึงย้อนกลับไปว่าเป็นหยังตีคือขายเห็ด ตีคือต้องเสียภาษีนำจั่งซี้นะ ตีเอาเห็ดไปขายให้เพิ่นนี่ค่ะ เพิ่น ข้อแรกเลย คำถามแรกเลยเพิ่นถามตีมาว่า เฮามีใบเสียภาษีบ่นะคะเนาะ ถ้าเฮามีใบเสียภาษีนะคะ เพิ่นจะคอนเนคกับเฮาโดยเหมือนเป็นเครือข่ายนะคะ เพิ่นจะรับเฮาเป็นแบบเครือข่ายขายเห็ดติดต่อกันแบบจั่งซี้ เพิ่นมีอิหยัง เพิ่นมีออเดอร์ เพิ่นก็จะส่งออเดอร์ให้เฮาจั่งซี้นะคะ หมายถึงแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้เป็นเครือข่ายเดียวกันกับเพิ่นนะคะ เฮาก็จะขายเห็ดได้แค่ 6,000 ต่อปีเนาะ แล้วก็อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นจะรับเฮาหรือบ่รับเฮา อันนี้เฮาก็ต้องไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือตีเว้าถึงในกรณีที่เอาตีไปขายให้บริษัทนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ เพิ่นก็จะมีออเดอร์หยังเพิ่นจะส่งให้เฮาตลอดจั่งซี้นะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่เฮามีไว้ก็ดีคือกันเนาะ นะคะ แต่ถามว่าคนอื่นเพิ่นจำเป็นต้องเฮ็ดบ่ อันนี้ตีก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ตีบ่รู้เนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาอยากจะเสียหรือบ่อยากเสียเนาะค่ะ แต่การที่เฮาเสียภาษีให้กับยูทูบกับเฟซบุ๊กของเพิ่นนี่ค่ะ คือมันบ่แม่น เขาเรียกนะ มันบ่ต้องเสียมุมนะคะ คือกรณีนี้คือแบบว่าเฮามีรายได้จาก ประเทศอื่นนะคะ แล้วก็เข้าบัญชีเฮาจั่งซี้ เฮาบ่ต้องเสียมุม คือเฮาบ่ได้ขายของในประเทศนี้ แม่นบ่คะ แต่เป็นกรณีของการขายของ คือจั่งเก็บเห็ดขาย เฮาต้องเสียมุมนำนะคะ เพื่อ นั่นล่ะ เป็นภาษีส่วนต่างบ่คะ ภาษาไทยเนาะ ถ้ามุม คำว่ามุมนะคะ อันนี้ตีแปลประมาณนี้เนาะ ภาษีส่วนต่าง ภาษีส่วนเกินนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ นะคะ เฮาต้องเสีย
ส่วนเก็บเห็ด
ของปีที่แล้วเนาะค่ะ ของตีเก็บเนาะ แล้วก็ของพี่เพิ่นเก็บนำนะคะ ตีก็ต้องให้เพิ่นเซ็นชื่อ เวลาตีส่ง เพิ่นขายให้กับเฮารอบนี้นะคะ แล้วพอแต่เงินตามรอบออกมาซี้ ตีก็โอนให้เพิ่นซี้ค่ะ เพิ่นก็ต้องเซ็นให้ตีทุกรอบ เพื่อที่จะเป็นมีใบเสร็จ เพื่อที่จะเอามาลดหย่อนภาษีของเจ้าของนี่แหละค่ะ คือกันเนาะ เพราะงั้นนะคะ เงินทุกบาทที่เข้ามาหาเฮานะคะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีใบเสร็จเลย เฮาส่งเงินออกไปซี้ค่ะ แต่เฮาบ่มีใบเซ็นจาก รับเงินจากเพิ่นจั่งซี้ อันนี้คือเงินก้อนนั้นเป็นเงินของเฮาเลยนะ นะคะ เพิ่นจะตีเป็นแบบนี้นะคะ แต่เกิดว่าเฮามีใบเสร็จ ใบเซ็น ลายเซ็นจากเพิ่น จากพี่เพิ่นจั่งซี้ค่ะ เฮาก็สิเอาใบนั้นมาแจ้งทางภาษีได้ว่าเงินก้อนนี้จำนวนนี้มันบ่แม่นเงินเฮานะคะ เป็นเงินของพี่เพิ่นนะคะ ซึ่งเฮาเอาของเพิ่นมาขาย แล้วก็เฮาก็เอากลับมาให้เพิ่น โดยที่มันบ่แม่นเงินของเฮาจั่งซี้นะคะ ต้องมีการเฮ็ดแบบนั้น เพราะนั้นเฮารับเลขคนเดียวนะคะ บ่ว่าเงินทุกอย่างที่เข้ามาหาตีเนาะ ตีต้องมีการเขียน สมมุติว่าตีรับใดมาก็ซ่างเนาะ ตีก็ต้องให้เพิ่นเขียนเซ็นรับเงินทุกครั้ง เพราะนั้นน่ะ เงินก้อนนั้นมันจะกลายเป็นเงินของเฮา แล้วเฮาต้องมานั่งเสียภาษีเองคนเดียว อันนี้มันก็บ่ไหวเนาะ นั่นล่ะค่ะ ตีก็เลยเลือกที่จะ ทุกอย่างเนาะ ของทุกอย่างนะคะ ของปีตั้งแต่เฮาเริ่มที่เฮาเสียภาษีนะคะ ตีจะเก็บไว้ อันนี้เป็นของปีที่แล้วเนาะ ตีก็จะมา นี่ค่ะ ตีก็จะเขียนไว้ว่า อันนี้มันเป็นของปี พ.ศ. 2023 เนาะ ตีก็จะเก็บใบเสร็จนี่ค่ะ ซุมนี้ไว้เนาะ อันนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่มี แต่ว่าคนที่เพิ่นมีบริษัทเพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วเนาะค่ะ ว่าต้องเก็บใบเสร็จเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะไปลดหย่อนภาษีของเฮาแต่ละปีเนาะค่ะ แล้วการเสียภาษีของตีนะคะ ตีบ่ได้จ้างคนเนาะ ตีเฮ็ดเองนะคะ ให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้เนาะค่ะ แล้วก็เฮาต้องส่งเพิ่น เพิ่นก็จะมีอยู่ดอกว่าเฮาสนใจสิให้คนเฮ็ดให้บ่ ให้เพิ่นหักอัตโนมัติบ่จั่งซี้ค่ะ ถ้าเพิ่นหักอัตโนมัติ เฮาต้องเสียประมาณ 1,000 กว่าโครนนี่แหละ การให้เพิ่นเฮ็ดให้อัตโนมัติเนาะ แต่ว่าอันนี้ตีบ่ได้จ้างนะคะ ก็เลยบ่เฮ็ดเองจั่งซี้ค่ะ เวลาเพิ่นส่งอีเมลมาหาจั่งซี้ เฮาก็ต้องส่งเงิน จำนวนเงินไปให้เพิ่นเนาะ ซึ่งตีส่ง บ่ได้ส่งเทื่อเดียวนะคะ ตีทยอยส่ง มันอาจจะประมาณปีหนึ่งสามหรือสี่รอบนะคะ การส่งอันนี้เนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยววันที่ 12 เดือนนี้ ตีก็ต้องส่งอีกแล้วค่ะ เนาะ อีกบ่กี่มื้อเลยค่ะ เพราะตีต้อง วันจันทร์บ่คะ วันจันทร์หรือวันอังคาร ตีต้องส่งไอ้มุ้งให้เพิ่นรอบแรกเนาะค่ะ นั่นแหละ เอา เดี๋ยว โอ้ย สิใส่ผิดช่อง อันไหนเนาะบัด อันเก่าอันใหม่ อันนี้อันเก่าบัดนี้ อันนี้บ่ได้จ่าย คิดว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้อันแรกเลยบ่ได้จ่าย แม้ทางอาหารกงอาหารไก่ตีก็ต้องเอาใส่หมดเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใบเสร็จนี่สำคัญสำหรับตีนะ แต่ว่าซื้อของใช้ส่วนตัวเนี่ย เราบ่ต้องมาใส่นะคะ แต่ว่าซื้อของที่เราเฮ็ดเกี่ยวกับยูทูบ เกี่ยวกับอันนี้เฮาเนี่ยค่ะ ทุกอย่างที่เฮาซื้อมาใส่ในการงานของเฮาเนี่ย เฮาต้องเก็บใบเสร็จไว้เนาะ ก็ลองเบิ่งนะคะ เพราะว่าสำหรับตี ตีคิดว่าการที่เฮาเฮ็ดทุกอย่างให้มันถูกต้องเนี่ยค่ะ มันจะ หนึ่ง เป็นความสบายใจของเฮานำเนาะค่ะ ก็บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ บ่ต้องคิดว่า เออ แบบเฮาได้เงินยูทูบบ่หลายจั่งซี้ ขนาดตีได้เดือนที่แล้วตีได้แค่ 2,500 เนาะ หักภาษงภาษีแล้วเหลืออยู่ 1,000 กว่า ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าสำหรับตีนะคะ ทุกอย่างมันเฮ็ดให้มันถูกต้องนะ มันดีกว่าเนาะ ดีกว่าเพิ่นมาย้อนหลังเฮานะคะ มันสิเจ็บหนักเด้ จะถามว่ามื้อหนึ่งเฮาบ่เฮ็ดยูทูบแล้วจั่งซี้เนาะ เฮาบ่เฮ็ดยูทูบแล้ว แล้วเฮาต้องหักให้เพิ่นบ่ เฮาบ่เฮ็ดยูทูบแล้วเฮาก็บ่ต้องหักยูทูบจ้ะ บ่ต้องหักยูทูบ ก็หักแค่ ถ้าเกิดว่าบริษัทที่เฮาตั้งขึ้นมาเนี่ยค่ะ เพื่อมีรายรับรายจ่ายเข้าในนามของบริษัทเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าปีหนึ่งหรือว่าจะ ตีบ่แน่ใจปีหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาตั้งขึ้นมาไว้นะคะ แต่ว่าเฮาบ่มีการใช้งานหรือมีการเคลื่อนไหว บ่มีเงินเข้าออกจั่งซี้ค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิเป็นเหมือนกับเฮ็ดเป็นยกเลิกไปเนาะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ ทำทุกอย่างให้มันถูกดีกว่าจ้ะพี่น้อง เฮาหนึ่ง เฮาสิบ่ต้องมาอันนี้นำจ้ะ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเพิ่นตรวจสอบได้หมดเนาะ อีหลี เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเพิ่นตรวจสอบได้หมดเลยจ้ะ แล้วเงินเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ใช้เป็นเงินแบงก์เนาะ เขาบ่ได้ใช้เป็นเงิน เฮาบ่ได้ใช้เป็นเงินสดแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างผ่านแอปหมดเนาะ นะคะ สมัยแต่กี้มันยังซื้อกันด้วยเงินสดจั่งซี้ มันก็เลยบ่เห็นเงินเข้าบัญชีเฮาจั่งซี้ มันก็สามารถเลี่ยงได้เนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเลี่ยงบ่ได้ ทุกอย่างวิบวิบวิบนะคะ อยู่นี่ใช้แอป ผ่านแอปหมดเนาะค่ะเนาะ นะคะ มันก็เลยเลี่ยงบ่ได้จั่งซี้นะคะเนาะ นั่นล่ะนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าจีไปเห็นอีเมลนั่นล่ะค่ะ เกี่ยวกับการถึงเวลาที่ต้องเสียภาษงภาษีแล้วเนาะ ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนำนะคะ แล้วก็เลยเว้าถึงเรื่องพ่อใหญ่ให้ฟังนำนะคะเนาะ แล้วเขามา ลาวมาแล้วจ้ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย